ใครอยากรวยอยากเฮงอยากปัง แจกพิกัดสายมู ย่านสอนอพลับพลาไชย เริ่มกันที่ศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮง ตั้งอยู่ที่ชั้นสี่สอนอพลับพลาไชย เจ้าพ่อยี่กอฮง ในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นนายอากรบ่อนเบี้ย และเป็นผู้ก่อตั้งหวยกอขอ ผู้คนจึงขนานนามท่านว่า เทพเจ้าหวยองค์แรกของสยาม ที่นี่จึงนิยมมาขอหวย ขอโชคขอลาภ หากมาสักการะที่ศาลมีของไหว้พ่อปู่จำหน่าย และเคล็ดลับการขอพร ให้เราใช้มือ แตะที่มือพ่อปู่ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพร ให้มีโชคมีลาภ พรที่ขอจะสำฤทธิ์ผล จากนั้นให้เราลงไปที่ด้านหน้าสอนอ เพื่อไปสักการะขอพร พระพิฆเนศ ปางไอสวรรค์นาคณปติ หรือปางเด็ก ขึ้นชื่อเรื่องเมตตา ใครเห็นก็รักใคร่เอ็นดู ผู้ใหญ่เมตตางานราบรื่น ไหว้แล้วปัง งานดีไม่มีสะดุด และถ้าหากใครมีความทุกข์ใจไม่สบายใจ ให้มาบริจาคโลงศพที่มูลนิธิป่อเต็กตึง ทำบุญโลงศพให้ศพไร้ญาติ ผู้ยากไร้ และให้ตั้งจิตขออุทิศบุญกุศล ให้ศพไร้ญาติสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตจะดีจะปังเลยค่ะ